สวัสดีครับเพื่อนๆทุกทุกท่าน <laughs> มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นวัน สดใสอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ทำงานอย่างมีความสุข และจงสนุกกับการทำงานนะครับ ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างทุกทุกอาชีพ ก็ขอให้มีความราบรื่น มีความ ก้าวหน้าในทุกๆอาชีพนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน ก็ใครที่ อยากจะ มีรายได้ กับการใช้มือถือ ในทุกๆวันที่เราใช้มือถือ ตอนนี้บอสใหญ่ใจดีบอสเต๋ กับค่ายเมืองประสุขและค่ายซิมประสุข ก็ได้มอบ นะครับ Freedom Freedom หมายความว่าไง Freedom หมายความว่า เราสมัคร เปิดซิมฟรี อ่าใจดีไหมเปิดซิมฟรีแต่ว่า บริษัทก็ต้องมีค่าจัดส่ง นะครับในราคา หกสิบเก้าจุดห้าห้า ก็ตีแต่ว่าเจ็ดสิบบาทนั่นแหละ เนาะ เออเราต้องมีค่าจัดส่งนะแต่ถ้าท่านอยากมีรายได้ท่านก็ รับซิมฟรีไปแล้วก็ ไป ทำการตลาดแนะนำเพื่อนฝูงพี่น้อง และในระบบออนไลน์ได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะอ่าและมีค่าแนะนำ บอสเตใจดีนะครับแล้วก็ถ้าท่านอยากเป็น dealer ตัวแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ท่านก็อัปเกรดขึ้นมา ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ท่านสามารถที่จะ เป็นตัวแทนแบบระบบออนไลน์ ในมือถือ ไม่ต้องไป เปิดร้านค้าให้มันยุ่งยาก ลงทุนมากมายเป็นแสนๆ แต่ว่าฟิลเทเลคอม สามารถที่จะเปิดในร้านค้าออนไลน์ ได้ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถสร้างรายได้ได้เลย ไม่ว่าท่านจะทำอะไรทุกๆอาชีพ ท่านจัดเวลาของท่านได้เลยสามารถที่จะทำจะทำควบคู่กับการประจำได้ เนาะมันสุดยอดมากๆและช่วงนี้บอสเต๋ใจดีนะ สามารถทำให้ dealer รวยได้ ช่วงนี้จอด <laughs> ช่วงนี้แจกเหรียญคริปโต ชื่อว่า Star World นะครับ รีบเข้ามาเลยทุกๆท่าน รีบอัปเกรดเป็น dealer และตัวแทน ท่านจะได้รับเหรียญฟรีๆในช่วงนี้ อนาคตเหรียญสดใสแน่นอนมีราคา ท่านคิดดูขนาดบิตคอยน์เมื่อสิบกว่าปีก่อน ราคาไม่กี่พันบาท แต่ทุกวันนี้บิตบิตคอยน์ราคาเป็นล้านล้าน นี่คือโอกาสใหม่โอกาสทองที่ดี เรารับเหรียญกันแบบฟรีๆเก็บไว้ในกระเป๋าไว้ก่อน เพื่ออนาคตในวันข้างหน้า แค่เราเก็บไว้ก่อน โอกาสขายมีแน่นอนนะครับ ท่านคิดดูถ้าเหรียญละหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท มันจะเป็นเงินมหาศาลในอนาคต และท่านจะขอบคุณบอสเต๋ นะครับ ที่ได้นำเหรียญมาแจก <laughs> มาแจกกับทุกๆท่าน นะครับรีบเข้ามานะครับเพื่อนๆทุกๆทุกๆท่าน ที่นี่มีห้องเรียนรู้ ท่านมีเวลาเข้ามาเรียน แบ่งเวลาได้เลยเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่ม
ว่ามันโง่มันซื่อว่ามันบื้อก็ใช่นะ
นะครับ
ถ้าอมภาษาอีสานเรียกว่าอะไร
โอกาสดีโอกาสเหมาะโอกาสทอง รีบๆเข้ามาเลยนะครับทุกๆท่าน
เรียกภาษา
สนใจทักทายกันเข้ามานะครับหรือใครจะ ที่แชร์ไลน์นี้ออกไปก็ทักทายกับ คนที่แชร์ได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน โอเคนะครับ บอสเตบอสใหญ่ใจดีแจกเหรียญฟรีในวันนี้ จะหมดเวลาแล้วนะยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้หมดเวลาแล้วนะรีบๆกันเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน ไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายปูนปูนจาก โครงการเมืองปันสุขและจะมีสหกรณ์และมี โครงการฌาปนกิจอีกด้วยโอ้อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ต้องเข้ามาเรียนรู้กัน เนาะ เออเข้ามาเรียนรู้เข้ามา เข้ามานะครับเพื่อนๆทุกๆท่านวันนี้ไปก่อนนะจ้า